บอกเลข บอกเลข
ตัวใดมักตัวใดตัวใด
หนูมัก 34 กับ 25
อีหยังเกาะ
34
25
34 กับ 25 ได้มาแต่ไส
ภาพยนตร์
แยกลงมา
34 25
เห็นอยู่ที่ดิน 25 ก็เลยว่า
โอ้ เห็นเลขออกอยู่ดินเตี้ย <laughs> 34 กับ 25 เด้อ
คนมาแต่สุรินทร์
มาแต่สุรินทร์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จักบาทครับนี่
อันนั้น 100 อันนี้ 50 หมดดี 200 ค่ะ
โอ้ เบิดนี่ 200 ซื้อไปฝากแม่เฒ่าบ่
ซื้อไปฝากแม่เฒ่า เดี๋ยวกลับมาซื้อ
เดี๋ยวสิกลับมาซื้อไปฝากแม่เฒ่า หมากหยังแน่นี่ อันนี้หมากตูมบ่
ไข่มดแดงจ้า
อันนั้นก็ไข่ มันหนาไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงหลาย นี่ จำได้แล้ว
สาวเก่าเขานี่
จำได้บ่นี่ จำได้บ่ จำได้ จำบ่ได้ดอก ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เอ้ย พ่อผู้สาวเก่าแล้วบัดนี้
ผู้สาวเก่า
แม่น
บ่าวอีสานบ่
แม่น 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 นี่ มีให้ยังเลขงวดนี่ เอางวดนั่นคือบอกอยู่
งวดนั้นคือบอกถืก
งวดนี้บ่มีค่ะ ชอบเล่นเลขกระโดดแล้ว
<laughs> เจ้าเล่นเลขกันแล้ว ตอนนี้ขายภาพยนตร์อย่างเดียว ขายภาพยนตร์นี่ โอ้ <laughs> โอ้ย บ่บอกเลข จำกันก็บ่ได้อีกต่างหากเนาะ โอ้ เราจำบ่ได้ดอก เราจำบ่ได้ แต่หลายปีแล้วเนาะ เออ ยังอยู่คือเก่าอยู่นี่ ผู้งามอยู่คือเก่า อันนี้ข้าวโพด เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวไปหาแนวไปฝากแม่เฒ่าก่อน นี่หน่อไม้ โอ้ หน่อไม้ 100 หน่อไม้หยังน้อนี่ อันนี้ผักหยัง ผักหวาน ผักหวานป่า บ่เนี่ย เห็นแนวมักแล้ว นี่หมากหวดข่า <laughs> เอาบ่ หมากหวดข่า อยู่บ้านบ่มีเด้นี่ บ่มีฮอดต้น
มีก็ซื้อไหมคะ ซาวเดียว
ไข่มดเด้อจ้า ไข่มดเป้งสู
เอาให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ของแม่เป่ง
จ้า
นี่ ไข่มด หน้ามดแดงเนาะ เอา บ่เคยเห็นไข่มดแดง เดี๋ยวจะย่างชมให้เบิดตลาดก่อนจักหน่อย ย่างหาถามเลขเพิ่นพร้อมเด้นี่ โอ้ ของขายหลายอย่างพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีเห็ดเนาะ เห็ดขอน เห็ดขอนนี่บ่แม่นเพิ่นปลูก มันเกิดเองก็บ่ฮู้เด้อนี่ เห็ดขอนนี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็ดขอน อันนี้แม่นหยังนี่ บักหอย
หอยโขม
หอยขม หอยจุ๊บ อู้ ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง อู้
กล่องละ 80
นะ เอา บัดนี้มาเบิ่ง ทางนี้มีฮอดแมง
คนที่ซื้อนี่เขาต้องย่างรอบนึงมาเลย
ค่ะ ทอดหนังจักจั่นค่ะ
ทอดหนังจักจั่น
ต้องเดิน
จานใหญ่ 100 ค่ะ จานน้อย 50
จานใหญ่ 100 จานน้อย 50 กินเป็นบ่ล่ะ
จิ้งหรีดทอดจิ้งหรีดถั่วค่ะ
<laughs> เอาโอ้อันนี้ของทอดของทอดของทอด ถ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้เห็ด อันนี้เห็ดฟางเห็ดกระด้าง อันนี้ดอกกระเจียว อันนี้ข้าวโพด อันนี้คุณประวัติ <laughs> อันนี้ตักโอ้อันนี้หมากหยังหมากแง้ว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 อันนี้ตั๊กแตนตั๊กแตนทอด โอ้ตอนนี้บ่ได้จับน้ำปลาแล้วเพิ่นเลี้ยงแล้วตั๊กแตน นี่พี่น้อง นี่ตัวเป็นๆก็มี ตัวเป็นๆตัวเป็นๆ อันนี้ถั่วดิน ถั่วลิสง โอ้ หลาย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 ส่วนมาก ที่จะมีอยู่ประจำตลอดปีก็คือหนัง
50 บาท
นะครับหนัง
จ้าเด้อแจ่วแซ่บๆ
อันนี้รังผึ้ง รังผึ้ง ปาดหางไงเถอะ
ต้มยำต้มแซ่บจ้าแกงผักขี้เหล็กจ้าจำเป๊ะบางเลยจ้าอ่อนนุ่มแซ่บดีจ้ากินจ้า
แม่นบ่มันยำได้บ่แขวผมบ่มีเหรอเด้
พ่อน่ะ
เจ้
แซ่บดีค่ะ
นี่อันนี้ผมยำบ่ได้ดอกนี่
ยำได้ค่ะจะได้อีก10 คนนะคะ
โอ้
อันนี้ไปกินไว้
มัดละ โอ้
จ้าละร้อยครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ฮะไอ้ยังมันขายยังดังคุณทั้งนี้กับภาพยนตร์หนัง
ไม่ใช่
ภาพยนตร์หนัง ฮะแม่นบ่นั่นเห็นไหมเจอ FC แล้วนี่
เบิ่งตลอดไม่
เจอ FC แล้ว เจอ
เลขซองเดี๋ยวนี้ก็เปิด
เจ้าพี่เลขซองวันนี้เขาถาม
เลขซองต้องรอก่อนเพราะว่าหลวงปู่ยังไม่ถึงครบรอบ
เลขซองคือเปิดโมเมนต์เดี๋ยวนี้
แต่ มันต้องปีละเทียมันค่อยแม่น อันนี้ไปขอเพิ่นดูหลายมันก็เลยบ่แม่น
ตอนนั้นเพิ่นให้ปีละเทื่อเนาะ
แม่นครับแต่ปีละเทียนี่แม่น มักเลขอยู่ติ เบิ่งอยู่แม่นบ่ เบิ่งช่องอยู่บ่
เบิ่งช่องเจ้าก็
ติงวดนี้มีตัวเลขบ่ มักตัวใด บ่ได้จากหม่องอื่นแน่บ่ โอ้ย เจ้
ผู้ใดถูกดูแถวนี้ผู้ใดถูกดูสุด
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น
ไทยใส่ผู้ใดก็แม่นนี่แม่นไผแน่นี่
นี่หยังกับแมนนี่
บ่ฮู้จักแต่คนนี่
บ่ฮู้จักคน
คนนี้ไม่ดัง คนนี้รู้จักบ่
คนนี้รู้จักอยู่คนนี้ก็รู้จักคอยเบิ่งเจ้าคลิปเจ้าประจำ
ติโอ้นั่น FC เด้อ FC FC นี่ได้ฮู้บ่นี่ ฮู้บ่นี่
บ่
โอ้ ข่อยเบิ่งแต่เจ้าผู้เดียวเพิ่นว่า
ช่องน้อยเขาก็อยู่
โอ้
อายุแล้ววันนี้
เบิดแล้วบ่ทางพุ่นเพิ่นขายยังไง
คนนี้ก็ฮู้จัก
เอาฮู้จัก
เอาหน้านั้นก็มีทางนั้นก็มีเงาะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเขียดก่อน เขียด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  โอ้ อันนี้ โอ้ย ว่าแม่นหมากไอ้ตะขบยักษ์ บ่แม่นต้นบักหอยนะ <laughs> เอา อันนี้เขียด เขียด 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 ตายยังเขียด ฮะ เส อยู่สีขอบ่ เอ้า สีขอคือมาอยู่ไกลแท้
ได้แฟนอยู่กาฬสินธุ์ไหมคะ
ว้าย
เจ้าอยู่บ้านใด เอาบอก
เจ้าอยู่บ้านใด สีขอนี่ บ้านเดียวกันเด้นี่
อยู่ตำบลตมไพร บ้านหนองบัวใหญ่จ้ะ
นะ ตำบลตุ้มไพร บ้านหนองบัวใหญ่
ฮู้จักบ้านแดงบ่ ฮู้จักบ้านแดงบ่
บ่ฮู้จัก ผมอยู่บ้านสว่างครับ บ้านสว่าง
โอ้ บ้านสว่าง ฮู้จัก มีหมู่อยู่หั่นอยู่ เรียนวิทยาลัยการอาชีพ
การวิทยาลัยการอาชีพสีขอนี่นะ
แม่น
บอกเลขแน่
บอกเลขแน่
บอกเลขจักตัวแน่นี่
บอกเลข
ตัวใดมักตัวใด ตัวใด
หนูมัก 34 กับ 25
อีหยังเกาะ
34
25
34 กับ 25 ได้มาแต่ไส
ย่างลงมาเช้า เห็นอยู่ขี้ดิน 25 ก็เลยว่า
โอ้ เห็นเลขออกอยู่ดิน เตี้ย <laughs> 34 กับ 25 เด้อ
คนมาแต่สุรินทร์
มาแต่สุรินทร์ คนสุรินทร์ทีวี
อยู่ตำบลต้มไพร
ตำบลต้มไพร บ้านหนองบัวใหญ่
บ้านหนองบัวใหญ่ ครับ
อืม
คนสุรินทร์คือกัน
จ้า
ขายภาพยนตร์วัว
ขายหนังวัวต้ม
วัวอยู่ตลาดหยังครับ
ตลาดกลาง
เจ้าจะไปเบิ่งเด้อ เจ้าหย่ำบ่ได้
กลางดงละเนง
แข้วเจ้าบ่ไหวแล้ว อ่ะ
ขี่ไป 2 กิโล
ใส่ก็
2 กิโล
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขายนี่ทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
โลละ 100 ค่ะ
1 กิโลละ 100 เป็นหนังวัวแท้
หนังวัวต้มค่ะ นี่ลองชิมได้ค่ะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ถามว่าไง
หนังวัวแท้ๆ
เมื่อกี้ถามว่าขายถุงเท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่
เดี๋ยวผมสิชิม
ถุงเขาให้ฟรี
นี่ชิมเลยค่ะ ชิมเลย
ชิมก่อน ชิมก่อน
อ๋อ อารมณ์น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ ลอง
อ่ะ ชิมดู
ชิมดูนะ
ลองเลยค่ะ ลอง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ของฟรีนี่เพิ่นมักคนนี้
ชิมเลยค่ะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะ
ยำได้ปะ
ยำ
ได้อยู่
กับแกล้ม กับแกล้ม
ต้มยำ
แซ่บแล้ว
ซิมของเพิ่นแล้ว ต้องซื้อเด้
เขานะ เขาจะซื้อคนเนี้ย
บอกเลขอีกเทื่อนึง
บอกอีกเทื่อนึงเพิ่นสิซื้อ
34 กับ 25
ฮะ
34 กับ 25
34 กับ 25
งวดประจำวันที่เท่าไหร่บอกเพิ่นเนี่ย
งวดวันที่ 2
2 เดือนยัง
พฤษภาคม 68
อ๋อ
68
หมานเด้อ
หมานหมาน
หมาน
เด้อ ซื้อเอาโลด เอาโลด
ซื้อเอาโลด
เดี๋ยวยังเกาะอีกเทื่อนึง
34 กับหยังเกาะ
34 กับ 25 ค่ะ
34 กับ
34 กับ 25
คนอยู่ศีขรภูมิเด้
เออ 34 กับ 25 แม่ค้าหนัง
หนัง
หนังวัว
วัวต้ม ตลาดอิหยังก็เพิ่นเอิ้นตลาดหยังก็นี่
ตลาดกลางดงระเนงค่ะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์
เออ นี่พิกัดนะครับ FC ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ
โดนแล้วบ่
ตั้งแต่อายุ 18 ปี
โดน บ่แม่น 18 ปี
แม่นค่ะ
มาอยู่โดน เพิ่นถามว่ามาอยู่โดนหรอบ่
เดี๋ยวนี้ 44 ปี
ไม่ใช่ มาอยู่นี่โดนหรือยัง
โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
บ่โดนจังได๋ เพิ่นก็ยังว่ามาแต่งงานอยู่นี่เนาะ มีสามีอยู่ที่นี่ ก็ต้องโดนติ
โดนแล้ว
เออ โดนแล้ว
รีบจ่ายตังค์เพิ่นเอา
อ่ะ ไหน ไหน
ถามเพิ่นแล้วจะซื้อบ่ซื้อ จะซื้อจะซื้อ ถามดูก็ได้นี่
ไม่ ถามว่าแม่ค้ามาอยู่นี่โดนหรือยัง
โดนหรือยัง
เดี๋ยวโดนหนัง
โดนหนัง
โดนภาพยนตร์หนังว่ะ ซื้อ
โอเค เอาถุงหนึ่ง เอาถุงหนึ่ง
เอาเท่าไหร่คะ
ไหน
เอาเท่าไหร่ เดี๋ยวแถมให้
ถุงนี้แหละ ขนาดนี้ก็
เอาถุงนี้แหละ
ถุง 50 นะคะครึ่งโล
จ้ะ
จ้ะ 50
จ้ะ
โอ้ ถุงบักใหญ่เลย
ถุงอย่างใหญ่เลย
ครึ่งโล 50 บาท
โอ้ ให้บักอย่างหลายเลย
อันนี้ ยำเบิด อันนี้ครึ่งโลแล้วค่ะ อันนี้แถมให้
แถมอีก
โอ้ แถมให้
โอ้ ในฐานะคน
บ้านเดียวกัน
ในฐานะว่าคนบ้านเดียวกัน
คนศีขรภูมิคือกัน คนบ้านเดียวกัน คนมาจากสุรินทร์
บ้านไหน กัน กันบ่ กัน กัน โตโต้
กันเองเนี่ย
อันนั้นศรีสะเกษเนาะ
อ่ะ ซ่องโต้กับซ่องโต้
เอามาแกงใส่หยังเนี่ย ฮะ เอามาแกงใส่หยัง
ซวยต้มไพร่ ซวยบ้านต้มไพร่
อ๋อ
หมากไข่ผำกินไปไหมครับ หมากไข่ผำ
หมากไข่ผำ เพิ่นมาอยู่นี่โดนจนว่าลืมภาษา
เดี๋ยวเจ้าลองสั่งเบิ่งก่อนสิเบิ่งแต่สั่งว่า มันได้เป็นเลขตัวใด
โอ้
บอกไว้แน่
หาแท้เนาะเลขนี่
ครึ่งโล
ครึ่งโล 50 ให้ 7 ขีด 50 บาท
โอ้
แม่นเลข 75 แล้ว
พิเศษสำหรับคนบ้านเดียวกัน เอาแล่นเจ็ดเด้อพี่น้อง
แล่นเจ็ด แล่นเจ็ด
โอ้ เว้าเล่นเว้าหัว เอา ได้แวะมาเนาะ ตลาดกลางดง
บอกเลขมาเฮาเลยแหละ
แต่ว่าตัวเลขตามนั่นแหละเนาะ เพิ่นบอกแล้ว
เงินจ่ายเรียบร้อย เอาบอกตัวเลขก่อนสิ
จ่ายยัง
ยัง บอกตัวเลขก่อน ก่อนสิกลับ
34 กับ 25 จ้ะ
34 กับ 25
โอ้ เป็นตาใจให้เนาะแม่ค้าเพิ่นว่า
เป็นตาใจให้
ทั่วที่ซื้อได้ก็ถามแต่เลขหั่น สิจ่ายเงินก็ถามเลขอีก
เอาเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ เลขออก
เบิ่งเจ้าของเด้อ
ซื้อไหนมีซื้อบ่นี่
อมรรัตน์จ้ะ
ฮะ
อมรรัตน์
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 คนเขาเบิ่งอยู่
แต่
บ้านเพื่อเขาว่าเขาฮู้
เออเนาะ
อมรรัตน์เด้อ คนบ้านต้มไพร่
เย็นแก้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น